โอ้โห
อย่าเข้ามานะเว้ยตาต้นเอ้ยแบบนี้มันหูแล้วไอ้นั่นมันยิงยับเลยว่ะ อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะของเราอะ อะไรเนี่ยของเรานี่มันโคตร โคตรกระตั้วรั่วเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โหโคตรกระตั้วรั่วเลยอะไรก็ไม่รู้
ไปไงวะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮีย
อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ตกมัน เฮ้ยของผมอ๋อเอาไว้หนีเหรอเอาไว้หนีเอาไว้หนีว่ะ เอาไว้หนีเอาไว้หนีเอาไว้หนี เฮ้ยมีกระทะด้วยว่ะ เฮ้ยมันมีของว่ะมันเก็บได้ปะวะไปดูดิ เก็บได้ปะวะเฮ้ยเก็บไม่ได้อ่ะ เก็บไม่ได้ โอ้แล้วดูดิไม่มีอะไรดีเลยเฮ้ย ดาวเพชรดาวเพชร โอ้ยตอนแรกว่าจะไปฟันดาวเพชรแม่งดาวเพชรถือดาบอันเบอร์เริ่มเลยโอ้โหเฮ้ยสงสัยแม่งต้องยิงระยะไกลว่ะ ต้องเป็น sniper ว่ะ ปิ้ว โบะโอ้โหแม่งไม่ถึงไงอย่างไกลเลย เอา ไอ้น้องนูบน้องนูบอย่าเข้ามา เข้ามาอ๋อร่วมมือกันเหรอเออได้เรามาร่วมมือกันดีกว่าแต่ของพี่มันของกากมากเลยอ่ะ เราร่วมมือด้วยกันดีกว่าแต่ของพี่กากมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ประเด็นเลย เฮ้ยมีคนขึ้นมา วับเข้าไปลาดเราต้องลาดเราต้องลาดเอาเฮ้ยมันล่วงไปนู่นแล้วจะลาดซะหน่อย เอาอ๋อมันเป็นกับดักนี่หว่าโอ้เข้าใจแล้ว เฮ้ยเรามีกับดักว่ะ เราไปอยู่ที่สูง เฮ้ยใครมันเหวี่ยงอะไรมาวะนะโอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยมีคนเข้ามาอีกแล้ว เอาไปโดนใครวะนะอะไรอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหมันกระโดดเตะ โอ้ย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 เรายึดที่สูงของเราคืนมา โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงโอ้ยน้องนูบน้องนูบโดนเตะกระเด็นเลย เฮ้ย นี่เดี๋ยวไม่โดนเอ้ยมีคนตามอุ้ยสวยแล้ว เอ้ยเรามีท่านี้อยู่ เอาไว้หนีเอาไว้หนี เฮ้ยท่าของเราเอาไว้หนีป่ะ เฮ้ยท่าเรามันเอาไว้เพ่นว่ะ เฮ้ยน้องนุ๊บโดน นุ๊บโดน น้องนุ๊บโดนดาวเพชรน้องนุ๊บจัดการ ลุย เฮ้ยอันนี้มันฮิวได้นี่หว่าเอ้าน้องนุ๊บทำไมหัวเป็นงั้นน่ะ เฮ้ยไอ้ตาต้นดีกว่าน้องนุ๊บนู่นน่ะตาต้นเดินไปไหนไม่รู้เฮ้ยมันใส่บาเรียได้ด้วยนะ เราโยนกับดักไว้ก่อน เขามีคนมีมีดว่ะ เฮ้ยเราฆ่าหนึ่งว่ะฆ่าหนึ่งเฮ้ยตาต้นมันมาน้องนุ๊บจัดการแล้วเฮ้ยตาต้นโหดใหญ่ๆเลยเอาว่ะเรามีพวกว่ะอุ้ยไอตัวนั้นโคตรโหดเลยนะมันยิงแดงๆอ่ะ โอ้ เอา ตาต้นกระเด็นเลยวะ โอ้ยตาต้นเจอน้องนูบว่ะเฮ้ยน้องนูบไอ้ฝั่งนู้นมีปืนฝั่งนู้นมีปืนเฮ้ยไอ้นี่มันมาเว้ยตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ย เอ้ยไอ้มันโอ้โหมันเข้ามานัวสวยแล้วโดนลุมเราโดนลุมต้องนัวแล้วโอ้ย โอ้ฆ่าได้หนึ่งเองโอ้เราต้องเปลี่ยนของว่ะ โอ้ยอันเบอร์เริ่มเลยว่ะเฮ้ย ไอเรามีปืนเหมือนกันว่ะ ไอ้น้องนูบเราย้ายบ้านมาอยู่ฝั่งนี้แล้วว่ะ แล้วใครเป็นน้องนูบใครเป็นใครใครเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย นี่ใครเนี่ย น้องนูบปะเนี่ยเออน้องนูบไอ้ตาต้นเกิดว่ะนี่ไงตาต้นตาต้น
ไหนวะ
ตาต้นตาต้นตาต้นเอ้ยทำไมยิงไม่โดนเอาตกตกตก นี่แน่ตาต้น ตาต้นตาต้นตาต้นเฮ้ยตาต้นปืนมันโหดเหมือนกันว่ะเฮ้ย โอ้ยหนีก่อน เฮ้ยเรามีระเบิด
โอ้โห
โอ้ยโดนอะไรไม่รู้เฮ้ยผีมาผีโอ้ยผีมันไล่ตบยับเลย เฮ้ยผีแม่งโหดว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม้เท้าโอ้โหสภาพ อะไรเนี่ยปืนโจรสลัดโอ้โห โอ้โหสภาพปืนอะไรวะเนี่ยโดนตาต้นไล่ยิงช่วยด้วยโอ้ยโดนดำแล้วโอ้โห
หมักไส้หมักไส้
เราขอดีๆได้ไหมโอ้โหอะไรก่อนฉาบปูนที่ฉาบปูนเอามาทำเพื่อ
เอาฉาปูนไง
เอาอะไรวะน่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาหลอกไม่รู้ ใครมันเป็นผีวะน่ะเฮ้ยมันมาหลอกมันมาหลอกเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยมันข้างแล้วมันข้างแล้ว โอ้โหม่องอีกแล้ว ไอ้นั่นมันอย่างโหดเลยเฮ้ย โอ้ดีๆสักอันได้ไหม อะไรเนี่ยตบบ้องหูโอ้โห แต่ละอย่างไก่โอ้โห ทั้งตบบ้องหูทั้งไก่เอามาทำเพื่อเฮ้ยดาบเฮ้ยอย่างน้อยมันก็เป็นดาบว่ะเฮ้ย9 มมว่ะไอ้ผี นี่ใครเนี่ย อะไรเนี่ยหัวระเบิด หัวระเบิดคืออะไรวะ อ๋อมันต้องไปไอ้ข้างๆศพคนตาย เฮ้ยน้องนุ๊บ เราย่ำแย่แล้วว่ะเราสุ่มของอย่างกากเลยว่ะ เฮ้ยเราสุ่มของอย่างกากเลยว่ะน้องนุ๊บเราไม่มีอะไรดีเลยว่ะเฮ้ยฝั่งนี้อะไรวะเนี่ย มันโยนอะไรไม่รู้ว่ะ โอ้ยมันติดมีกระจกกั้นอยู่เฮ้ยโหน้องนุ๊บระเบิดแม่งเอาเรื่องว่ะ
โอ้ยน้องไม้เย็นน้องไม้
โอ้ย ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนว่ะเฮ้ยเอาตาต้นโดนล่า
นี่ไงน้องไม้
ไอผีตัวนั้นน่ะเอาน้องนุ๊บโดน ซ้ำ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  ซ้ำ โอ้ไม่โดนเฮ้ยน้องนุ๊บไหม้ไปแล้วเฮ้ย reload ก่อน reload โอ้ยโอ้ยมันเคลี้ยงอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยโอ้โห โอ้โหมันเคลี้ยงอะไรไม่รู้โอ้ยมันเคลี้ยงเพอร์เจอร์ไปหมดแล้วโอ้ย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 มันโดนผีไล่กัดไปแล้ว
อุ้ยทำไมโอเค โอ้
เรายิงอยู่วงนอกว่ะ
ร้อย
เอ้ยเอ้ยน้องนุ๊บน้องนุ๊บถอยก่อนน้องนุ๊บแม่งเอาพวกมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเราหาทำเลก่อนเออตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ เออตรงนี้ได้อยู่น้องนุ๊บอย่ามาขวางนี่เดี๋ยวมันโดนกันเองนะน่ะขวิดมันเลยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ผีเนี่ยไอ้ผีเนี่ยจัดการมัน เฮ้ยเฮ้ยน้องนุ๊บน้องนุ๊บโอ้โหน้องนุ๊บโดนไอ้ผีกินไปอีกแล้ว เฮ้ยไอ้ผีเวลากินแล้วมันเหมือนมันเพิ่มเลือดว่ะ อะไรวะเนี่ยดูของมันแต่ละอย่างโอ้โหเอาไปตีเขาเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้ สภาพเฮ้ยอย่างน้อยก็มีคอร์สโบว่ะ เฮ้ยมันจุกว่ะ นี่แน่นี่แน่เฮ้ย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 มันอย่าให้มันเข้ามาใกล้อะไรเนี่ย กินน้ำโอ้โหกินทำเพื่อ เฮ้ยน้องนุ๊กอดทนไว้น้องนุ๊บเดี๋ยวพี่ใส่กระสุนก่อนน้องนุ๊บสู้น้องนุ๊บอย่าไปยอมน้องนุ๊บนี่แหละเอาไอ้นี่ตีเอาไอ้นี่ตีนี่เนี่ยตีแอ้แอ้ เฮ้ยกลายเป็นโอ้ยเลือดเข้าตาเลือดเข้าตาเฮ้ยมันตกมันแล้วไอ้โลโลเนี่ยหูไอ้โลโลนี่ปล่อยไว้ไม่ได้ว่ะเฮ้ย ไอ้โลโลเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย APC อะไรอะ รถถังเฮ้ยเรามีรถถังอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอา
หมดเวลา
แพ้ หมดเวลาเหรอไอ้โลโลมันโหดโอ้โหไม่มีใครช่วยโลโลเลย ช่วยกันจัดการโลโลอ่ะ